นี่เวลาไปไหนนะสิ่งที่ rare item คือหัวไชเท้านะ
เป็นสิ่งที่ซื้อไม่ได้ มีเงินก็ซื้อไม่ได้
โอ้ลืมเลยนี่แม่มีหมูกรอบด้วยมื้อเช้าอยากกินอะไรกินเข้าไปเลยนะโบเนาะอร่อย
ช่วยกิน ลูกกินหมูกรอบทั้งจานอ่ะ
กินเข้าไปเลย
คลิปนี้มีแต่เรื่องหมาหมาแมวแมวนะบอกให้เช้ากินข้าวคุณน้ำตาจะไหล นึกถึงที่กองนั้นปั๊บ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 ไปนู่นมึงต้องทำกองแล้วนะ
บ้านใครเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวมาระบายในคลิปนี้ได้
โอ้สนุกไปเอามา มาทำกับข้าวเสร็จแล้วไปข้าวกัน
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเช้านี้แม่ทำอะไรทุกคนบอกเลยว่าทำไมสภาพเป็นอย่างนี้โบทำไมสภาพเป็นอย่างนี้ ฮะนี่คือสาเหตุทัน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 โอ้โหเพิ่งอาบน้ำเสร็จมันเหมือนตุ๊กตาเนี่ยตุ๊กตาที่เขาขายตามไหมเนี่ยตามห้างอะตุ๊กตาขดอะและคูณและกล้วยหอมจอมซนบอกเลยเพิ่งอาบน้ำเสร็จเพราะซ่ามากทุกคนตัวอะไรก็ไม่รู้ว่าขึ้นเต็มหน้าเต็มตาหมดแล้วก็เลยต้องอาบน้ำถ้าลูกๆโตขึ้นมาให้รู้ไว้นะว่าวันนี้แม่เหนื่อยมากเลี้ยงลูกมา6 วันแล้วแม่เหนื่อยมากไซบีเรียนนี่เป็นหมาใช้พลังงานเยอะพอใช้พลังงานเยอะปุ๊บก็คือหลับยาวเลยนะนี้หลับยาวเลยปล่อยให้หลับไปอย่าให้ตื่นนะถ้าตื่นนะคือบ้านพังบ้านพังนี่ล่าสุด2 เดือนนะครับแทะไปแล้วครับบันไดแทะแล้วครับ และเช้านี้แม่ทำก๋วยจั๊บ
อันนี้ไม่เท่าไหร่
น้ำข้นใส่หัวไชเท้าฟองเต้าหู้แล้วก็หมูกรอบเจนะทุกคนแบบ refill แล้วก็ของโบเป็นหมูกรอบจริงนะ
ตอนเช้าไปวิ่งมา3 กิโลหน้ามืดจะเป็นลมแล้วเดินจะเดินไปหาสวัสดีลูกๆต้องอาบน้ำหมาผ่านไป2 ชั่วโมงเพิ่งได้กินข้าวการเลี้ยงหมาไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะทุกคนการเลี้ยงหมาคือสิ่งที่มันจะอยู่กับเราไปตลอดโบเป็นคนชอบหมามากและรักหมามากแต่ไม่พร้อมจะเลี้ยงเพราะว่าไม่มีเวลาหมาไม่เหมือนเด็กมันเหมือนเด็กเลย
ถึงแม่จะเหนื่อยขนาดไหนถึงแม่จะเพลียขนาดไหนแต่แม่ของลูกๆก็จะต้องบำรุงผิวด้วยบอนดี้เจลลี่สูตรผิวผักและผลไม้ที่สามชนิดเห็นป่ะวันหนึ่งเรากินผักผลไม้เยอะไหมไม่เยอะเพราะฉะนั้นแค่ฉีกนะคะทุกคนแล้วเด้งออกมาก็กินเข้าไป
เด้งยังไง
ผักและผลไม้13ชนิดกินเข้าไปเลยค่ะ อร่อยเดี๋ยวคุณแม่จะเล่าให้ฟังนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนจะพาลูกๆไปปล่อยพลังตอนเช้าเพราะลูกๆพังบ้านเละมากลูกๆไปเล่นทรายตอนแรกคิดว่าลูกๆเนี่ยไปเล่นทรายธรรมดา
ทำไมอีแรคคูนอ่ะขนมันเป็นสีน้ำตาลแปลกๆวะหรือว่ามันเป็นเม็ดๆแปลกๆอ่ะแบบมันเกาะอ่ะ
พอไปดูใกล้ๆมันคือสัตว์อะไรที่ลอกคราบแล้วอะแล้วหลายๆตัวมันมาจากไหนไม่รู้ที่ฉันเลยวิ่งพาลูกๆที่ฉันกลับบ้านแล้วอาบน้ำใช้เวลาแบบนานมาก มึงจำวันแรกที่เราถ่ายคลิปเช้านี้ได้ปะแล้วเดินมาถึงวันที่เรามีหมาแล้วอะรู้สึกไงวะ
ดูหน้า happy ป่ะมันก็ไม่ได้ไม่มีความสุขอะทุกคนแต่มันก็เหนื่อย
โอเคค่ะบำรุงผิวเสร็จแล้วเติมวิตามินให้ผิวเสร็จแล้วเติมคอลลาเจนเสร็จแล้วดิฉันเติมสารอาหารในร่างกายค่ะดิฉันไม่ไหวแล้วค่ะดิฉันหลับๆตื่นๆตั้งแต่ตีห้าตีห้าเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมลูกเพิ่งขึ้นบันไดเป็นครั้งแรกตัวหนึ่งขึ้นไปอีกตัวหนึ่งเห่าขึ้นไม่ได้ หุยแต่ว่าก๋วยจั๊บอะเวลาปรุงอะไรถ้าจะอร่อยต้องใส่พริกอะไรปะพริกป่นแบบเผาอะ
นี่ไง
ขอชิมให้มันรู้กันเลยไปเลย ตายตายได้แล้วตายได้แล้ว
นี่หมูกรอบทำเองเหรอแม่
ชอบที่สุดคืออะไรปะเต้าหู้นิ่มอ่ะ
คนอย่างแม่อยู่ที่ไหนก็ได้นะ
เคยคิดว่าอะไรบ้างอยากไปอยู่ต่างประเทศด้วยนะตอนแรกคิดว่าอยากไปอยู่ต่างประเทศแล้วก็แบบว่าอบเค้กขายแล้วก็ให้แม่ทำอาหารไทยรู้ป่ะอาหารไทยแม่คือคนกรี๊ดแน่นอนอะฝรั่ง
ทำไมอ่ะเจอแมงสาบ
เจอแมงสาบอยู่ในนั้นขาหนึ่งโบใช้แก้วอะไรอะ
แก้วบอนดี้เจลลี่
ทำไมถึงได้อะ
มันอยู่ในบ้าน
ซื้อหัวผกกล่อง
ซื้อครบ6กล่องได้ไปเลยแก้ว
ถูกหิวนะ
เช็ดโต๊ะเช็ดอะไร
อ่ะ ถามคำหนึ่งนะม้าถ้าให้ม้าไปเปิดร้านอาหารต่างประเทศได้ร้านอาหารไทยมาเปิดปะ
เปิดผัดไทยต้มยำไง
โหถ้าแม่เปิดผัดไทยนะฝรั่งตาย
บิวมันขายได้หมดอ่ะฝรั่งมันชอบกินผัดไทย
ตายเพราะอร่อยเหรอ
เจอแมงสาบ
แล้วบอกอะไรนะเวลาที่เราบอกว่าชอบอะไรแม่จะชอบทำมาเยอะๆวันก่อนบอกว่าชอบกินต้มจืดแล้วใส่
มึงไปดูข้างหลังเนี่ยกูนึกว่าทำบุญบ้าน
ไชเท้าแม่ใส่ไชเท้าให้มา10 อันนี่เวลาไปไหนนะสิ่งที่ rare item คือหัวไชเท้านะร้านอาหารเขาต้องแบบมีความแบบต้องให้ลูกค้าถ้วยละอันอะเราไปขอซื้อ20เขาก็ไม่ให้นะเพราะว่าเขาต้องให้ลูกค้าคนอื่นหัวไชเท้า rare item แม่ขอเพิ่มได้ไหม refill
เป็นสิ่งที่ซื้อไม่ได้มีเงินก็ซื้อไม่ได้
ใช่ โอ้ลืมเลยนี่แม่มีหมูกรอบด้วย rare item มื้อเช้าอยากกินอะไรกินเข้าไปเลยนะโบเนาะอร่อย
กูไม่กิน กูกินหมูกรอบทั้งจานอ่ะ
กินเข้าไปเลยเพราะว่าเราต้องใช้พลังงานอีกเยอะแต่ว่าไปเบาๆมื้อเย็น
รู้ปะ พอกินน้อยอ่ะแล้วไปออกกำลังกายไม่ดีเลยนะหน้ามืดเพราะว่ามันไม่มีพลังงานต้องกิน
จะเป็นลม เจลลี่อิ่มทิพย์มาแล้วนะใครจะสั่งก็สั่งได้เลยนะ LINE @บอนดี้เจลลี่นะสั่งได้เลยเจลลี่อิ่มทิพย์กับเจลลี่ปุ่งที่โบกินอ่ะได้เลยแล้วก็สุดหิวทุกอย่าง plan ให้ทุกคนถึงปีหน้าแล้วค่ะ
จะได้ไม่หมด
วันที่บิวรู้ว่าความสุขคือการกินอาหารอร่อยคือวันที่บิวกินอาหารไม่อร่อยเว้ยการกินอาหารอร่อยอ่ะมันคือสิ่งที่ขับเคลื่อนชีวิตจริงๆนะแบบพอกินอร่อยปุ๊บโอ้โห
มันมีความสุขร่างกายจะหลั่งสารอะโลวาคาโดออกมา
ชีวิตดีป่ะโอ้ยอร่อยอ่ะอะไรอย่างเงี้ยแต่พออ่ะมื้อไหนไปกินอาหารที่แบบไม่อร่อยอ่ะรู้สึกไง
ก็เครียดไง
เออเครียดนะเว้ยเหมือนต้องทนกินอ่ะร่างกาย energy อ่ะ
ก็รู้สึกแบบโอ้โห ไม่โบควบคุมน้ำหนักด้วยไงแล้วทุกมื้อที่กินต้องโดนอย่างหมูกรอบอย่างเงี้ยอ้วนได้ไม่เป็นไรนะเอาสุดได้เลยแต่ต้องอร่อยถ้าอร่อยยอมกินเพราะว่าเรายังได้ความอร่อยไง
มาเคยกินอาหารไม่อร่อยปะ
เคยดิ
ฝีมือตัวเองไง
ไม่เคยกินเคยสั่งมาแบบโอ้โห
ได้ยินป่ะ
ก็หมาเป็นอะมากินฝีมือตัวเองไม่อร่อย
ไม่ม้าเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบกินฝีมือตัวเองเข้าใจปะ
ใช่ไม่แต่โบอ่ะก็เป็นเหมือนกันนะเวลาทำอาหารโบไม่อยากกินนะ
เคยกินอะไรที่อร่อยทุกคำปะ
ตั้งแต่รู้จักแม่ก็ไม่ได้ไปกินอาหารอะไรอีกเลย
ถามว่าเราอวยแม่ตัวเองไหมมันก็
ไม่อวยนะแต่โบจะบอกว่าคนเราอ่ะกินอาหารรสชาติต่างกันนะ
คือถ้านิยามฝีมือแม่นะมันจะเป็นแบบว่าอะไรว่าเข้มข้นรสมือแบบว่าไม่มีการกะเกณฑ์ใดๆแบบมันจะไม่เหมือนกันทุกครั้ง
แต่ทุกครั้งไม่เหมือนกันเลยนะ
มันนัวมึง
บางครั้งเค็มไปบางครั้งหวานไป
โห
แต่อร่อยทุกครั้ง
มันออกมารสเดียวกันหมดอ่ะ
รสอะไร
รสเบน
มึงดูดิถ้ามึงไม่มีพี่เลี้ยงให้หมาฮะพวกกูจะเป็นยัง
มาหมดชีวิต
ไม่คิดว่าการเลี้ยงหมาเหนื่อยขนาดนี้
คือตอนเช้าอะแค่จะมาเล่นฮูลาฮูปบ้านเนี่ยพอไอ้กล้วยเห่ามันลงมาเท่านั้นอยากจะเล่นด้วย
ปูด
พอมันขี้แค่นั้นอะหมาผมไปวิ่งก่อนนะหมาผมไปวิ่งก่อนนะ
ทิ้งเลยเวน
ที่มันไม่เท่าไหร่นะจะเหยียบ
เหยียบไปแล้วโบพอไปมันเป็นทางไปนู่นเลยใส่แผ่นพืชให้มันดีกว่ามั้ง
มาดูขนที่ตูดมันดิแพมเพิร์ส โอ้โห
บิว
กูไม่อยากคิดสภาพ
โกนแค่เฉพาะขนตูดมันได้ปะ มันจะพูดอย่างเงี้ยคือรักหมานะคะเราก็ต้องบ่น
ไม่เดี๋ยวทำ
เราเก็บไม่ได้ใครเลี้ยงไซบีเรียมาบ่นให้ฟังว่าเราเจอปัญหาอะไรบ้างแต่บ่นอย่างนี้แสดงว่ารักนะคะ
พี่เฟิร์นซื้อยาหม่องมาให้บอกว่าถ้าหมากัดตรงไหนให้เอายาหม่องไปทามันจะได้ไม่กัดกูทายาหม่องลิตรแม่งหมดชั่วโมงนึงมันกัดต่อเลยเพื่อนบอกว่าพี่บิวค่ะขอ how to คิดยังไงเลี้ยงไซบีเรียน2ตัว
เดี๋ยวค่อยดูเหอะว่ามันโต
แต่ธนินเป็นคนที่น่ารักมากนะ
เจ๊
กูไม่พูด
ช่วงอวยแฟนตัวเอง
ไม่ธนินเป็นคนที่ว่าถ้าบิวรักใครมันก็คือรักคนนั้นน่ะ
เจ๊
มันบ่นนะ
เมื่อวานนั่งตั้งแต่เอามาไทยไม่เคยว่าเลยนะว่าแบบเอามา
บอกว่ากับกูบอกว่ากับกูไง มันทำกับข้าว
มึงคิดว่าเขาจะกล้าพูดอะไรกับมึง
บิวเขาไม่กล้าพูดหรอกเขาพูดกับหมา คือสองคนนะปากทุกข์กันทุกวัน
เขาพูดว่าอะไร
ส่วนไปบ่นกันหน้าบ้านหมดแม่ไม่ไหวนะผมไม่ได้นอนเลยเราบ่นเราปรับทุกข์กันมายืน
วันนั้นมันจะขี้ใช่ไหมแล้วไอ้จังหวะเนี้ยโบชอบมาตอนเช้าโบไม่เข้าใจทำไมกูชอบมาที่นี่ตอนเช้าต่อไปนี้ไม่เห็นหน้าโบตอนเช้ามันเป็นช่วงขับถ่ายพี่นินน่ะแกมาใช่ไหมแล้วแจ้มันนอนอยู่ใช่ไหมแล้วคนนั้นมันต้องขี้ใช่ป่ะพี่นินเอาออกไป2ตัวแล้วแกจับไม่ได้เพราะว่ามันมี2ตัวแล้วมันยังไม่ได้วัคซีนแล้วมันจะไปเลียมั่วแกก็เลยจะเอาสายจูงพี่นินบอกว่าบิวเอาสายจูงให้หน่อยไอ้ที่บอกไอ้บงไปหยิบสายจูงดิแล้วก็ไปหยิบสายจูง
ไอ้บอกบิวว่าเลือกหมาสวยมากเลย
เขาอยู่กับมึงกับเขาอยู่กับพวกเราจะเป็นอีกแบบนึง
ไม่เขาก็พูด
มึงเป็นคนที่มีแฟนได้แบบ
ไม่หาไม่ได้แล้วแบบเนี้ยบิวมันเอาอะไรมันก็เอาอย่างนั้นนะ
ไม่ใช่เขาพูดกับแม่เขาพูดไปว่าเขาเหนื่อยเหมือนกัน
ไม่ได้เหมือนกันนะมากเลยแหละดูหน้ามันสิ
โดนแน่ธนินมาก่อน
จ้องเลยจ้องเลย
ต่อไปนี้ไปวิ่งเสร็จแล้วก็ขึ้นห้องนอนดีกว่า
เลี้ยวมานี่ก่อน จะไปไหน แมว5หมา2เป็น7แล้วตอนเนี้ยจะทำใจจะติ
อาจารย์บอกบิวบอกว่าห้ามมีอะไรที่4กับ7ต้องเป็น8
มาคงต้องย้ายที่อ่ะ
อย่าให้กูเห็นเล่นกับหมานะ
กูเล่นได้แต่มันก็ต้องมีพี่เลี้ยงเพราะว่าอะไรวันนี้ว่างทำได้
ใครอยู่พระราม2นะคะอยากสมัครเป็นแม่บ้าน
ไม่บาง
ส่งประวัติมานะคะ bonniehouse.thailand@gmail.com
ประกาศอย่างนั้นนะกว่าคลิปจะตัดเสร็จแต่มันนาน
บิวประกาศในนี้เร็วสุดแล้วเขาเข้ามาอ่านปุ๊บเขาสมัครเข้ามาเลยไม่ขอพูดก่อน
คือไม่ใช่ว่าแบบมึงไม่รักหมามึงมาบ่นไม่ใช่เว้ยคือแบบเราบ่นเฉยๆนะแต่เราทำก็จะได้ป่ะ
มีรูปเมื่อพร้อม
แต่คือจะบอกว่าคือทุกวันเนี้ยงานแต่ละคนมันล้นมืออยู่แล้วแต่โบงานเดือนนี้โบว่างงานนะคะสปอนเซอร์เข้าได้จะเข้าช่องโบกัญญารัตน์ว่างงานค่ะก็คือทุกคนนะงานล้นมืออยู่แล้วใช่ป่ะไอ้นี่มันเพิ่มภาระ
โดยการเอาหมา2ตัวมาเลี้ยง แล้วคือแต่ละคนปลีกเวลามายากมาก แต่ละวันคืองานเยอะอยู่แล้วไง เข้ามาเพื่อที่จะมาผ่อนคลายเล่นกับหมา
แต่ต้องมาเก็บขี้หมานะ
เข้ากลุ่มใน Facebook หางานแม่บ้านในกรุงเทพอะ
หาเลยใครอยากมาสมัครสนใจอายุเท่าไหร่บอกเข้าไป
เราจะไว้ใจเขาได้ไหมทุกคนก็รู้นะคะใครที่จะคิดจะเข้ามาขโมยอะไรบ้านเรากล้องเยอะมากเดิน5 ก้าวเจอกล้องแล้วไม่ได้เอามาจับใครนะคะเอามาทำคอนเทนต์
จากคนในบ้านนี่แหละ
แล้วกล้องอันนี้คืออัดเสียงได้ด้วยนะคะแต่เอาจริงถ้าเขาจะขโมยก็ไม่มีอะไรให้เขาขโมยนะ
เขาไม่ขโมยหรอกโบบ้านเราไม่มีทรัพย์สิน
เออบ้านเราไม่มีอะไรเลยมีค่าที่สุดก็คือโบนี่แหละ
ไม่ที่เราติดเอาไว้อะไว้ดูพฤติกรรมคนในบ้าน
ทำไมวะแม่
แล้วก็มาอัดคลิปกันแล้วก็มาเล่นกันเราทำงาน YouTube ไงเราก็นี่ไง บัวหมอนไหม
แม่คือหมอนที่ดีที่สุด
กำลังใจมาคือโบนี่แหละ
เราเป็นอะไรอะแม่
เราต้องเข้าใจกันไงเช้ากินข้าวกูน้ำตาจะไหล นึกถึงขี้กองนั้นพอขี้ปุ๊บยาเย็บปั๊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 บไปนู่นถ่ายรูปให้แจ้มันมึงต้องทำกองแล้วนะส่งสติกเกอร์โอเค
มาแล้วโบไม่เข้าใจว่าทำไมมึงต้องเหยียบขี้ตัวเอง
คือตัวหนึ่งขี้ปุ๊บอีกตัวหนึ่งจะต้องเหยียบปั๊บ
ไม่ได้เหยียบปั๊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 บ
ปั๊บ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 มึงต้องทำกองแล้วนะ
มาจำคอกได้ป่ะวันแรกอะคอกในห้องนอนกูอะ3 วันแรกมันยังอยู่บนคอกใช่ไหมมึงรู้ป่ะเมื่อคืนกูลองพามันขึ้นไปบนคอกมันทำไงวะพังเละคอก ไม่คือไอ้แรคคูนมันฉลาดมากมันทำไงวะกระโดดกระโดดแล้วมันลุกกระโดดป้ามหักหมดเลยพังหมดเลยอะคอกอะอีกตัวหนึ่งออกอีกตัวหนึ่งอีกกล้วยหอมออกไม่ได้ทำไมเห่าเห่าจนกว่ากูจะได้ออกอะ
ไม่แล้ววันเนี้ยเป่าขนมันอะ2 ชั่วโมงแล้วถ้ามันโตแล้วขนมันขยายมึงคิดว่าเป่าทั้งวันปะ
เมื่อวานไปโรงพยาบาลกายภาพไปแล้วเห็นฝรั่งคนหนึ่งผู้หญิงจูงไซบีเรียนถนน
ไม่บิวก็รู้นะมันพันใหญ่อะ
ตัวใหญ่มาก
มึงเอาไปเปลี่ยนเป็นพันปักได้ไหม
ธนินบอกว่าอะไรวะธนินบอกว่านี่ไงแรคคูนตัวใหญ่แล้วเป็นอย่างนี้ตัวมันเนี่ย
ไปเปลี่ยนเป็นปักได้
มาลามิวแล้ว
ผมมันพองบิวซื้อมาแล้วกูจองให้แล้วเอาไปดูคลิปเราดูคลิป
ไหม บิวถ้าบิวเอามาอีกนะมาบอกบิวนะ
ดวงบิวต้อง8
งั้นมึงก็ไปปลูกบ้านเดี๋ยวมึงย้ายไปเลี้ยงเองเหอะตาย
แต่ถ้าปักนะยังเลี้ยงง่ายกว่าอีกนะ
ไม่ ความฝันแม่ก็นี่ไงเอามาให้แล้วไง
เอ๊ะ
เอาสิเอาตัวผู้ตัวเมีย
ไม่เอาไม่เอาคลิปนี้มีแต่เรื่องหมาหมาแมวแมวนะบอกให้
บ้านใครเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวมาระบายในคลิปนี้ได้
โอ้สนุกไปเอามา
อะอยากรู้เป็นไงสนุกปะ
เฮ้ยมันเหนื่อยมากมันทำไมเหนื่อยขนาดนี้
มันเหนื่อย
บิวไม่ได้ทำเองบิวไม่รู้อันนี้มาพูดเลย
เฮ้ยบูทำเองเหมือนกันจะทำเองมา3 วันแล้วนะจะเก็บขี้มันทุกวันเลย
มึงทำต่อไปได้ไหมอะแต่ถามว่ารักไหมรักนะแต่มันก็ต้องบ่น
รักทุกคนน่ะแต่ว่าลองดู
<laughs>
เราไม่ได้เลี้ยงในบ้านเดี๋ยวมีกรงให้กำลังทำกรงให้น้องอยู่จะได้แบบแบ่งแยกชัดแมวกับหมา
หรือซื้อแบบไอ้นี่เลยไหมแล้วสำเร็จอะ
คือช่วงนี้บางคนไม่เห็นน้องนิกอะเพราะว่ากำลังทำให้ทำความรู้จักกันแบบค่อยๆอยู่
ไอ้นิกบอกเดินผ่านรู้จักไงกูก็ไม่เอากับมึงหรอกมันเดินเข้ากก
เพราะว่ามันเล่นแรงสมมตินี่คือไอนิกนะอันนี้นี่คือนิกนะนี่คือแรคคูนนะมันดมใช่ปะพอรู้ว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตทำไง
ขย้ำเลย
เออใช่
แล้วโซนิกแมวมันไม่ชอบจู่โจม
ไอ้นี่
โดนตบ
เอาแม่แมวเข้ามาแม่แมวหนีขึ้นข้างบนเลยร้องเนี่ยเลย
เดี๋ยวจะค่อยๆแล้วค่อยๆให้เป็นค่อยๆไป
อย่างแรกมึงรับพี่เลี้ยง
อันนี้รับ2 คนนะแม่บ้านอะเพราะว่าออฟฟิศเรามีหลายหลังไงเอาด้วยปะล่ะ2 คนไงเออ
เอาด้วย
ลุงน้อยไม่เอา
ทำออฟฟิศให้
เขาบอกว่าถ้าเกิดมาแล้วลุงน้อยจะเอางานที่ไหนทำหมายถึงว่าเขาชอบ
เขาว่างเขาไม่มีอะไรทำ
เราว่างงานบ้านไงเราถ่ายตอนเที่ยงไง
เขาอยากทำ
แกอยากช่วย
คือลุงน้อยไม่มีอะไรทำเลย
แกถ่ายคลิปแต่ว่าสนุกไงมันเป็นงานอดิเรกไง get ปะแกคงเหงาอ่ะ
นี่เดี๋ยวขอเมาส์ลุงน้อย
ลุงน้อยล้างจานข้างนอกซักผ้าข้างนอก
คือลุงน้อยเนี่ย
สวนกูพังหมดเลย
เขาเป็นคนที่อยู่มากับความเขาเรียกว่าอะไรแบบต่างจังหวัดอะไรเงี้ยเขาชอบกระท่อมเขาชอบแบบกระท่อมปลายนาอะไรเงี้ยพอมาอยู่บ้านโบปุ๊บโบถ้าแบบ
ใช่
modern ทำห้องให้สวยๆแต่ลุงน้อยเนี่ยเขาจะตั้ง
แก๊สปิกนิก
station อยู่หน้าบ้านเขาจะต้องเห็นแก๊สเห็นชามวางอยู่หน้า
ไม่แก๊สปิกนิกอะล่าสุดกูเห็นอะไรปะหม้อหุงข้าว
บ้าน
คืออันเนี้ยโบกับลุงน้อยอะเห็นรักๆกันอะก็มีปัญหากันนะแต่ไม่ได้หนักนะทุกคนแต่ลุงน้อยเขาฟัง
คุยกัน
คือมึงรู้ว่าครัวกูทำมา3-4 แสนไอ้เครื่องใช้ไฟฟ้าอีกที่ล้างจานกูทำอย่างดีแบบไอ้นี่เลยถอดได้แบบจานสะอาดมาก
ที่
กูบอกว่าลุงน้อยจะมีแก๊สปิกนิกข้างหน้าบ้านก็ได้นะคือแกอาจอยากได้อารมณ์นั้นอะแต่โบขอให้ลุงน้อยไปล้างจานในบ้านเพราะว่าเศษอาหารอะไรโอ้โหข้างๆบ้านเหม็นหมดเลยบอกลุงน้อยขอ น้อยบอกว่ามันไม่ได้อารมณ์แต่แกมีห้องนะแต่หมายถึงแบบช่วงกลางวันแกอยากหาที่ปิกนิกไง
แกไม่ไปนั่งในบ้านแกไม่ชอบนั่งในบ้าน
แกไม่ชอบนั่งในบ้านด้วยคือในบ้านกูไม่มีใครเลยอะ
ตอนกลางคืนนะนอนเร็ว
คือกูกับลุงน้อยอยู่ด้วยกันแต่เหมือนกูอยู่คนเดียวอะลุงน้อยก็เหมือนอยู่คนเดียวกันเพราะว่าปีหนูเหมือนกันนิสัยเหมือนกัน
ขึ้นทุ่มหนึ่งก็ขึ้นแล้ว เออ
ไม่ใช่ไงซอกแซก
ขุดรูอย่างเดียว
คือนิสัยแบบไม่ได้สูงสิงโลกของตัวสูงดึกมาเข้าห้อง
โลกส่วนตัวสูง
คือมึงเหมือนใน
ไม่มีมานั่งดูทีวีด้วยกันนะ
โอเคทุกคนมันก็เหมือนเช้านี้มันก็เป็นเหมือน EP ที่อัปเดตชีวิตด้วยช่วงนี้เราเป็นไงบ้างหรือว่าเช้านี้เหมือนสรุปทั้งอาทิตย์อะว่าเป็นยังไงดูสภาพเอาแล้วกันว่าอาทิตย์นี้เป็นยังไงถ้าอาทิตย์ไหนที่มีความสุข happy มากก็แต่งตัวสวยเลยสดใส
เมื่อเช้าพวกก็แต่งตัวสวยนะแล้วมันให้โบทำอะไรปะมึงมาจับหมาดิมาล้างมาอาบน้ำนี่ก็ต้องเปลี่ยนกางเกงเลย
เห็นขนตรงนี้มันปะมันติดเต็มไปหมดกูแบบ
มึงได้ถ่ายรูปอีกกล้วยหอมไหมวะคือตอนกูไปเจออะหน้ามันเหมือนโดนอะไรทุบอะคือตรงเนี้ยแถบนึงเลยอะ
แม่ดูปะ
ไม่ทำไมไม่ให้มันเล่นที่หญ้าล่ะเมื่อวานมันไปมันยังเล่นที่หญ้าเลย
บิวให้มันเล่นเนี่ย
ก็โบไล่มันไง
หมา ไม่หมามันชอบไปเจอที่ใหม่ๆเองกูไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีตรงนี้
ต้องเดินตามค่ะเมื่อวานกูเดินตามมันถ้ามันจะเล่นอะไรอะ
อืม ไม่โดนอะไรเลย
มึงเห็นตุ๊กตาที่แบบไปที่ปะขายตามห้างอะ
กูก็อยากให้มันเป็นตุ๊กตาตอนนี้
ตุ๊กตาขด
ถ้าย้อนกลับไปได้อาจจะให้เป็นตุ๊กตา
วันนี้เรามาอัปเดตนะเดี๋ยวเราไปกอดหมาก่อนละรักหมา ตั้งแต่ทุกคน
กูเรียกสามบิวมันยังไม่ลงเลยเมื่อเช้า
บาย